สวัสดีครับผมครูหมันอนบวิมลกินล้ำนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มี นะครับ <laughs> สอน้องอินเตอร์นะครับเข้ามาควบคุมงานแล้วก็ผู้ควบคุมอยู่นั่นนะไทยผมอยู่นะ ปกติก็ไทยเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะนะครับวันหยุดวันแรงงานนะครับ ก็ โอกาสวันแรงงานนี่ก็ขอนะครับได้ อำนวยอวยพรให้นะครับคนใช้แรงงานทั่วประเทศนะครับมีความสุขนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ผมนี่ก็เป็นคนที่ผมเป็น ใจแรงงานกันเยอะนะครับก็ขอให้ เอาไก่ไปก็ขอให้ชนะนะครับนี่นะนะครับนี่ก็วันนี้ก็ตั้งใจนะครับทำความสะอาดเล้าไก่ทั้งเพาะพันธุ์เองนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดนะครับสออินเตอร์สเตเดียมด้วยนะครับนะนะครับก็ยินดีจะนักนะครับที่เข้ามา เข้ามาติดตามกันนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ขายเล็กๆฟาร์มเล็กๆนะครับสออินเตอร์ฟาร์มนะครับตีเอ้าถอดรองเท้าแล้ว นะครับตีเขาผมตั้งใจนะครับที่จะทำนะครับเนี่ยหุ่นเนี่ยแบบนี้นะนะครับหุ่นคนนี้นะครับครูหมานนะครับนะครับ คนนี้นะครับ แต่วันนี้ทีมงานเนี่ยผมได้อยู่ตัวเองนะครับ ก็อันนี้ตัวเองนะครับ ก็ฝากทีมงานตัวเองนะครับทั้งลุงประสิทธิ์ป้าน้อยทองดีนะครับ และก็คนอื่นๆตัวเองนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ ได้เช็คได้อย่างกันนะครับไกลนะครับ ก็เลยอันนี้แหก่อนนะครับ ได้เลี้ยงแหก่อนนะครับเลี้ยงไก่แหก่อน ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงไก่ของผมก็คือหนึ่งเพื่อจะได้คัดไก่เก่งๆนะครับสองก็มีความสุขด้วยนะครับ ก็สองอย่างนะครับที่ที่เป็นองค์ประกอบเดียวกันนะครับ ที่ตั้งใจจะทำไก่นะครับให้มันอย่างน้อยก็ ฟาร์มเล็กๆที่นี่จะ อยากให้หลายๆคนทั่วประเทศได้รู้จักนะครับ เพื่อจะได้พัฒนาต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขใน ในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่มีโรคนะครับโควิด สิบเก้า นะครับโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ขอให้นะครับ ได้อดทนนะครับ ได้อดทนเนาะอดทนต่อสถานการณ์แบบนี้คงอีกคงนานนะครับช่วยกันนะครับ อยู่ในบ้านก็กักตัวกันกันก่อนนะครับ เนี่ยอย่างที่มันเป็นตาม ตามกฎหมายไปก่อนนะครับ ถ้าถึงเวลาที่สถานการณ์ที่คลี่คลายขึ้นมานะครับ ผมก็จะ มี ไก่เก่งๆไก่ดีๆงามๆแบ่งไปนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมานอนบยังม่วนกินล้ำนะครับ ขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม